คู่กรณีอัดคลิปสำนึกผิดหนิงปณิตาคิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ครอบครัวเตือนแต่ไม่ฟัง เรียกว่าทุกอย่างจบลงด้วยดีเมื่อคู่กรณีที่มีข่าวเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของสาวหนิงปณิตา และอดีตสามีจินจริน ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษ หลังจากที่ได้เจอกันที่ศาลและไกล่เกลี่ยกัน โดยทางคู่กรณีได้ขอโทษสาวหนิงว่า หลังจากที่เพิ่งเจอพี่หนิงก็ได้เคลียร์ปัญหา และอยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ทั้งๆที่มีคนเตือน ครอบครัวก็เตือน แต่ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมา ไม่ว่าจะว่าร้ายพี่หนิง หรือบอกว่าครอบครัวเขาไม่ชอบพี่หนิง หรือพาไปหาญาติ ไปหาผู้ใหญ่ที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูด และเขาก็บอกว่าจะช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาแค่พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกัน คนที่ช่วยเอ็มณตอนนี้ก็คือพี่หนิง ที่เข้าใจและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่เชื่อใจใครบางคนมากเกินไป ทำให้กลับมาทำร้ายตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่า เป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ เอ็มคิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย